สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Channel ลองดูซี่ by Pacho Channel ที่จะนำพาทุกคนไปสู่ความสนุกความฟินกับซีรีส์และภาพยนตร์เกาหลีหลากหลายแนวที่ไม่ควรพลาดรวมไปถึงการอัปเดตแวดวงซีรีส์เรื่องใหม่ที่จะทำให้คุณไม่ตกเทรนด์ค่ะ วันนี้มาพบกับการพรีวิวซีรีส์เรื่องใหม่ประจำเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสาม ช่วงปลายเดือน part ที่หนึ่งกันนะคะ ป้าต้องขอโทษจริงๆที่หายหน้าหายตาไปตั้งครึ่งเดือน เพราะช่วงนี้งานเข้าอีกแล้วค่ะ เพิ่งจะมีเวลาว่างเลยรีบมาทำคลิปอย่างไว เนื่องจากเดือนนี้กองทัพซีรีส์ใหม่มีเยอะมากและผ่านมาจนถึงช่วงปลายเดือนแล้ว ป้าจึงขอหยิบเฉพาะซีรีส์เรื่องใหม่ที่ยังไม่ on air มาพรีวิวแล้วกันนะคะ ส่วนเรื่องที่ on air ไปก่อนหน้านี้ป้าว่าแฟนๆซีรีส์น่าจะตามเก็บกันหมดแล้วไม่พลาดกันอย่างแน่นอน สำหรับใน อี พี นี้ป้านำมาฝากด้วยกันสองเรื่องค่ะ นักแสดงนำจะมีใครบ้างแนวของเรื่องทั้งสองนี้จะเป็นอย่างไร จะน่าดูขนาดไหน เราไปรับชมพร้อมกันได้เลยค่ะ เลสซี่ เรื่องที่หนึ่งมีชื่อว่า My Demon ปีศาจของฉัน แนวของเรื่องคือ แอคชั่น โรแมนติก คอมเมดี้ และแฟนตาซีค่ะ แค่นี้ก็การันตีความสนุกได้แล้วนะคะ แนวถนัดของพี่เกาเขาชัดๆ ก่อนอื่นเราไปฟังเรื่องย่อกันก่อนค่ะ เรื่องมีอยู่ว่านางเอกเป็นทายาทตระกูลแชโบที่มีบุคลิกแสนเย่อหยิ่ง เย็นชาไม่ไว้ใจใคร และชอบดูถูกเหยียดหยามคนอื่น แต่เธอกลับมีรูปลักษณ์ภายนอกที่งดงามด้วยเหตุนี้เองทำให้มีคนไม่ชอบเธอเป็นจำนวนมาก วันหนึ่งเธอเข้าไปพัวพันกับปีศาจหนุ่มตนหนึ่งด้วยความบังเอิญ และได้ทำพันธสัญญาแต่งงานกับเขา ซึ่งปีศาจตนนี้คือพระเอกค่ะ ปกติพระเอกเป็นปีศาจที่มีความสามารถเก่งรอบด้าน แต่เมื่อมาเกี่ยวข้องกับนางเอกทำให้ความสามารถที่เขามีนั้นเสื่อมลง เขาจึงหาทางทำให้ความสามารถนั้นกลับคืนมาให้ได้ ในที่สุดพวกเขาทั้งสองคนจะต้องใช้ชีวิตร่วมกัน และเรื่องราวหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรต่อไป เราร่วมกันหาคำตอบทั้งหมดนี้ได้จากในซีรีส์เลยค่ะ นำแสดงโดยคิมยูจองและบทนางเอกของเรื่อง ซงคังและบทพระเอกของเรื่อง ร่วมด้วยอีซังอี และทีมนักแสดงสมทบอีกหลายท่านค่ะ ซีรีส์เรื่องนี้เป็นผลงานการกำกับของคิมจางฮัน ร่วมกับผู้เขียนบทซีรีส์เชอาอิน ซึ่งผลงานการเขียนบทซีรีส์ที่ผ่านมาของเขาคือซีรีส์เรื่อง มิสเตอร์ Queen ในปี สองพันยี่สิบ เพราะฉะนั้นบทในเรื่องนี้มีความโบ๊ะบ้าตลกอบอวนแน่ๆ พล็อตของเรื่องมีความน่าสนใจ มีความดึงดูดให้เราหันมาสนใจได้ในระดับหนึ่ง เพราะเป็นเรื่องราวที่เข้าใจได้ง่าย ไม่แปลกใหม่เท่าไหร่ แต่สิ่งที่กระตุ้นทำให้เราอยากดูมากที่สุด นั่นก็คือทีมนักแสดงนำของเรื่องอย่างนางเอกสาวคิมยูจอง และพระเอกหนุ่มซงคังมากกว่าค่ะ แค่เห็นภาพโปสเตอร์ก็ฟินแล้ว เคมีเคใจดีมากๆ ทำให้แฟนซีรีส์ส่วนใหญ่รอรับชมกันอย่างเนืองแน่น โดยเฉพาะนี่คือการมาประกบคู่กันครั้งแรกด้วย และเป็นผลงานเรื่องใหม่ล่าสุดของซงคัง ใครที่คิดถึงเขาอยู่ถึงเวลาของคุณแล้วค่ะ เขาได้ให้สัมภาษณ์ไว้ว่าผมมีความสุขมากที่ได้ร่วมงานในเรื่องนี้ โปรดรอติดตามรับชม พวกเราทุกคนกำลังทุ่มเททำงานกันอย่างหนัก เพื่อถ่ายทำและแสดงในโปรเจกต์ที่ยอดเยี่ยมนี้ สมกับเป็นพระเอกลูกรักของ Netflix จริงๆ ส่วนทางด้านนางเอกสาวคิมยูจองเองก็ได้ให้สัมภาษณ์เช่นกันถึงเหตุผลที่มารับแสดงเรื่องนี้ เป็นเพราะเธออ่านบทแล้วโดนตกเข้าอย่างจัง มันเป็นโปรเจกต์เรื่องราวที่มีเสน่ห์ดึงดูดทำให้เธอสนใจ และยังทำให้ได้แสดงในมิติใหม่ๆที่เธอยังไม่เคยแสดงให้แฟนๆ Series ได้เห็นมาก่อน ฝากติดตาม Series เรื่องนี้กันด้วยค่ะ เพราะว่ามันเป็นการส่งความสุขให้แฟนๆในช่วงสิ้นปีจนข้ามปีไปเลย แหมออกมาเคลมกันทั้งคู่แบบนี้ แฟนๆ Series ไม่ควรพลาดนะคะ ปักหมุดกันไว้ได้เลย สุดท้ายแล้วเรื่องราวของคุณหนูแสนหยิ่งผยองกับปีศาจหนุ่มตนนี้จะลงเอยกันอย่างไร เราไปติดตามรับชมกันได้ทุกวันศุกร์และเสาร์ทางช่อง เอส บี เอส On Air อี พี หนึ่ง เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมา มีทั้งสิ้น สิบหก อี พี ต่อจากเรื่อง The Escape of the Seven และสามารถรับชมย้อนหลังได้ทาง Netflix ค่ะ เรื่องที่สองมีชื่อว่า The Story of Park Marriage Contract ตำนานสัญญาวิวาห์แม่นางพักแนวของเรื่องคือโรแมนติก ดราม่า และแฟนตาซีค่ะ ก่อนอื่นเราไปฟังเรื่องย่อกันก่อนนะคะ เรื่องมีอยู่ว่าย้อนเวลากลับไปเมื่อช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า ในยุคโชซอน นางเอกได้แต่งงานกับชายหนุ่มคนหนึ่ง ซึ่งก็ดูเหมือนชีวิตของหนุ่มสาวทั่วไปในสมัยนั้น แต่โชคร้ายเธอแต่งงานได้เพียงไม่นาน สามีได้เสียชีวิตลงจากโรคหัวใจ ซึ่งเขาป่วยมาเป็นระยะเวลานานแล้ว นำความเศร้าโศกเสียใจมาให้กับนางเอกมาก อยู่มาวันหนึ่งเธอถูกลักพาตัวและคนร้ายได้โยนเธอลงไปในบ่อน้ำทันใดนั้นเองก็เกิดปาฏิหาริย์ขึ้น เมื่อเธอฟื้นขึ้นมาได้พบเจอกับพระเอก ซึ่งเขาดันมีใบหน้าที่เหมือนกับสามีของเธอที่ตายจากไป แถมโชคชะตายังเล่นตลกพาเธอข้ามเวลามาในยุคปัจจุบันอีกด้วย พระเอกเป็นทายาทผู้สืบทอดตระกูลแชโบในเครือ เอช เอส Seoul Corporation ผู้ที่ไม่สนใจในความรัก หลังจากที่ทั้งสองคนพบกัน พระเอกขอให้นางเอกทำสัญญาแต่งงานกันกับเขา ก่อนที่คุณปู่จะเสียชีวิต เพราะความปรารถนาสุดท้ายของคุณปู่คือ การที่ได้เห็นพระเอกแต่งงานเป็นฝั่งเป็นฝา สุดท้ายแล้วเรื่องราวของหนุ่มสาวสองยุคที่ต้องมาแต่งงานกันจะลงเอยอย่างไร นางเอกจะสามารถปรับตัวเข้ากับยุคปัจจุบันได้หรือไม่ เราไปเอาใจช่วยเธอกันได้จากใน Series เลยค่ะ นำแสดงโดยอีเซยองรับบทนางเอกของเรื่อง แพอินฮยอกรับบทพระเอกของเรื่อง ร่วมด้วยยูซอนโฮ และทีมนักแสดงสมทบอีกหลายท่านค่ะ ผลงาน Original for Viu เรื่องนี้ดัดแปลงมาจากเว็บตูนสุดโด่งดังในชื่อเดียวกัน เป็นผลงานการเขียนของคิมโนอุน และยังได้ร่วมเขียนบท Series กับโกนัมจองด้วย ได้พักชางฮุนมานั่งแท่นตำแหน่งผู้กำกับของเรื่อง พล็อตของเรื่องมีความคลาสสิก ถ้าพูดถึงการเดินทางข้ามเวลาย้อนเวลา มันมีเสน่ห์ในตัวเองอย่างบอกไม่ถูกเหมือนกันนะคะ มันจะเป็นโครงเรื่องในอันดับต้นๆเลยที่ถูกหยิบมาสร้างเป็น Series และมักจะประสบความสำเร็จด้วยสิ ที่ผ่านมาก็ได้รับความนิยมอยู่หลายเรื่อง แล้วทีมงานแต่ละเรื่องสร้างกิมมิคความแตกต่างกันได้อย่างชัดเจน อย่างเรื่องนี้เองที่น่าสนใจคือ นางเอกจากอดีตข้ามเวลามายังยุคปัจจุบันที่มันมีทั้งความทันสมัยมากๆ เพราะฉะนั้นในการปรับตัวรวมถึงการดำเนินชีวิตประจำวันของเธอต้องเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีเรื่อง Durian Affair ที่สร้างซีนภาพจำตำนานไว้นั่นก็คือการที่นางเอกนำนำน้ำจากชักโครกมาล้างหน้า ซึ่งซีนนี้ได้รับกระแสไวรัลไปทั่วเอเชียกันเลยทีเดียวค่ะ เรามารอลุ้นกันว่าในเรื่องนี้จะมีซีนภาพจำไหม อีกส่วนหนึ่งคือเคมีเคใจของคู่พระนาง แม้จะร่วมแสดงด้วยกันครั้งแรกแต่สร้างอานุภาพรุนแรงมาก รับรองว่าจิ้นฟินแน่นอน แต่ถ้าใครได้อ่านเวอร์ชันเว็บตูนมาบ้างแล้ว อาจจะมีส่วนที่หยิบยกมาหรือดัดแปลงให้แตกต่างกันไปบ้างนะคะ เพราะป้าไปหาข้อมูลของเรื่องนี้มาเขาว่าดราม่าหนักหน่วงอยู่ อาจจะไม่ได้มีซีน comedy มากเท่าเรื่องอื่นๆค่ะ แต่ถึงยังไงก็ยากที่จะปฏิเสธไม่ดูเรื่องนี้อยู่ดีจริงไหมคะ สุดท้ายแล้วเรื่องราวแสนโรแมนติกปนดราม่าของสองคนนี้จะจบลงอย่างไร นางเอกจะต้องเผชิญกับปัญหาในการดำรงชีวิตที่แตกต่างกันถึง สองร้อย ปี แถมยังมีอุปสรรคอะไรเข้ามาพิสูจน์เธออีก เราไปติดตามรับชมกันได้ทุกวันศุกร์และเสาร์ทางช่อง เอ็ม บี ซี On Air อี พี หนึ่ง เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมา มีทั้งสิ้น สิบสอง อี พี ต่อจากเรื่อง My Dearest Part สอง และสามารถรับชมย้อนหลังได้ทางแอปพลิเคชัน Viu ค่ะ ถือว่าเป็นซีรีส์ใหม่ที่น่าดูทั้งสองเรื่องเลยค่ะ แม้จะมีความใกล้เคียงกันอยู่บ้างในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ แต่ mood and tone ของสองเรื่องนี้แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ป้าแนะนำให้ดูทั้งสองเรื่องเลยค่ะ แล้ว อี พี หน้ากลับมาพบกันใหม่นะคะ สำหรับซีรีส์ใหม่เรื่องสุดท้ายของเดือนนี้ค่ะ ใครที่รอคลิปพรีวิวจากป้าอยู่ต้องขอโทษอีกครั้งนะคะ ช่วงนี้ป้าไม่ค่อยมีเวลาว่างแล้ว เพราะงานเยอะมาก แต่ถ้ามีเวลาปุ๊บก็จะแวบมาทำคลิปให้ได้รับชมกันเหมือนเดิม แต่อาจจะไม่ถี่เท่าช่วงแรกๆแล้ว ยังไงฝากติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายของ อี พี นี้แล้วนะคะ ถ้าดูซีรีส์จบแล้วไม่รู้จะดูเรื่องไหนต่อ อย่าลืม Channel ลองดูซี่ by Pacho นะคะ คัดสรรซีรีส์ดีๆส่งถึงมือคุณและอัปเดตซีรีส์เกาหลีใหม่ๆให้ทุกคนไม่ตกเทรนด์ ป้าฝากกด Subscribe และกดกระดิ่ง กรุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการรับชมการกดติดตามและคอมเมนต์นะคะ สำหรับใครที่มีข้อมูลเกี่ยวกับซีรีส์อยากจะแชร์จะบอกต่อมาเป็นคุยกันกับป้าใต้ล่างได้เลยค่ะ วันนี้ป้าขอลาไปก่อนพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ